จะชั่งหาโปรตีนจากอาหาร
เช้านี้ต้องการเท่าไหร่คะ
ไม่มากหรอกเอา
ไม่มา
จะเอาไปต้มใส่ผักใส่ ไข่อีก
อ๋อแล้วก็ขายแล้วก็จะได้คำนวณว่าได้เท่าไหร่
จะคำนวณ
อ๋อ
ไข่รู้แล้วอันนี้ยังไม่รู้จะคำนวณ ใส่ผักใส่ อะไรอีกให้มันได้สักอย่างน้อยๆ13 กรัมให้
กรัม อ่ะใส่ผักนะคะผัก อ่ะ อันนี้คือหอมนะแม่นะอ่ะดอกหอมใช่ไหมคะ ใส่อะไรอีกไหมคะ
เอา watercress มาใส่
อ่ะ watercress ค่ะเขาจะใส่ watercress ด้วยนะคะ คือวิธีการเตรียมการคือทำยังไงรู้ไหมคะเนี่ยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย watercress
เนี่ยค่ะ watercress ค่ะ watercress กำลังเก็บค่ะ watercress คือตั้งหม้อแล้วนะคะค่อยไปเก็บ watercress นี่จะไหม้ก่อนไหมคะแม่
ไม่หรอก
watercress ค่ะเรียบร้อย คนค่ะ มิโซะก่อนแม่จะใส่มิโซะด้วย
ใส่มิโซะ
นี่คือมิโซะนะคะ นี่ค่ะ อ่าฮะไข่ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย เกิน13แล้ว
เต้าหู้นั้นก็ได้
เรียบร้อย
เดี๋ยว
<laughs>
โกโก้อีกหนึ่งแก้ว
อืม
ใส่ เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้แม่ยังไม่กด เมื่อกี้แม่ยังไม่กด reset เลยค่ะเอาใหม่สิเห็นไหม
ไม่ ค่อยหักออกไง
เอา
157เดี๋ยวก็เอาอันนี้ลบออก
อ่ะ
เอาเลยลบเอา อันนี้เมล็ดฟักทองไม่ต้องกินมาก
เมล็ดฟักทอง
สูงนิดหน่อย
ถั่วลิสงนิดหน่อย
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
มันชื่ออะไรลืมชื่อ
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์โอเค วิธีการของเขานะคะเขาเอาตาชั่งมาแล้วเขาก็จดจุดเริ่มต้นของตาชั่งไว้แล้วเขาก็ใส่ทีละอย่างลงไปแล้วเขาจะค่อยหักแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวจะบอกเราจะสอนวิธีใหม่นะเขาไม่กด reset ที่เขาไม่แคร์ก่อน เขาจด original นี้ไว้ก่อน <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้นะคะอัลมอนด์
นอน
อัลมอนด์
รวมได้173
173แม่ก็จะคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ
173เอาถ้วยมาลบออก
173 เอาถ้วยมาลบออก
7 ลบ 13ก็เหลือ
คิดดูสิ
7 8 9 10 11เหลือ7 8 9 10 11 12 13เหลือ6 5 6 7เหลือ2อันนี้ได้26
อ่ะใช่เหรอใช่เหรอแม่ลืมทดเลขหรือเปล่า
ได้16นี่
อ่า
อันนี้ได้16เดี๋ยวจะไปคำนวณโปรตีน
อันนี้คือเขาเตรียมผลไม้นะคะ
โอ้ใส่อะไรพอได้เนาะ
อือฮึ
ใส่อะไรอีก ใส่เคล
คิว
อย่างละนิดละหน่อย
อืม
รู้ไหมว่า ในแก้วนี้ ขนาดโกโก้2 ช้อนนี่
อ่าฮะ
ในนี้มันก็มีโปรตีนอยู่แล้วนี่
ค่ะ
ลงมือกินแล้วทีนี้ ปลา
กินไปด้วยคำนวณไปด้วย อ๋อปลาสำลี เท่าไหร่มีกี่กรัม
100 กรัมจะมีโปรตีนอยู่22
อ่าฮะ
ของแม่52
อ่ามีโปรตีนเท่าไหร่คะ
22 หาร 100 คูณ52โอ้โห ปลาวันนี้ได้ 21ได้
จะ
11.4 เอาแค่11อ่ะ
สิบ อ่า ที่ยายเพชรกำลังกินนะคะ เราจะมารีวิวอุปกรณ์ในการทำกับข้าวของยายเพชรนะคะ เครื่องชั่งค่ะ โน้ตจดน้ำหนักอีกใบ นี่ก็คือโน้ตอีกใบหนึ่ง นะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาเปิดดูโพยว่า
คนที่
อาหารอะไรมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้คือสมุดโน้ตของยายเพชรนะคะ สารสาสน์วิเทศรังสิตนะคะ <laughs> อ่ะ เขาก็จะจดไว้ตรงนี้เนาะว่ามีอะไรบ้าง ก็อันนี้มีอะไรคะ
ก็มีแต่ที่กินประจำเนี่ย
ที่กินประจำ อ๋อข้างนี้แม่จดว่า <coughs> มันมีดียังไงบ้าง ส่วนข้างนี้แม่จด list ว่า มีอะไรเท่าไหร่ อ๋อ นี่แม่จดไว้ว่าเริ่ม 29 ตุลา 63 นะ ฟักทอง100กรัม ฟักทอง100กรัม ไข่ดี 309 คืออะไรคะ
ให้ ให้โปรตีน
อ๋อให้วิตามินด
ให้โปรีตีน
อ๋อ ให้โปรตีน
ไม่มีใครดูกับแม่ออกหรอกแม่อ่านออกคนเดียว
เอานี่มัน100กรัม อ๋อ100กรัม ฟักทอง30กรัมเหรอคะแม่ ทูนี่ทูละทูอะไรทูปลาทู
ปลาทู
ปลาทู100กรัม
ให้โปรตีนเท่านี้
อ๋อ แม่จะเขียนที่พื้นฐานที่100กรัมใช่ไหม นี่ไข่ อ๋อ ไข่1ฟอง ไข่1ฟอง มี เท่าไหร่7กรัม อกไก่100กรัมมีโปรตีน22อ๋อคือแม่ก็จะเขียนโพยไว้แบบนี้เนาะ P นี่คือโปรตีนเนาะ P อันนี้ตอนแรกหนูอ่านหนูเป็น D ก็คือเป็น P เนาะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ยายเพชรก็จะกินประจำนะเขาก็จะจดโพยนี้ไว้เนาะ อันนี้อันสุดท้ายนะคะซาดีน100กรัมมี2ปลานิล ทูน่าปลาแห้ง ปู เนาะ แม่ก็จะจดโพยไว้แบบนี้แล้วก็เอามาชั่งแล้วก็เอามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็จะพยายามกินตามนี้ ตามหลักแล้วมันก็คือประมาณต้องกินโปรตีน 0.7 กรัมเอ้ย 0.7 ของน้ำหนักตัวเนาะแม่แต่ว่าเราก็เลยตีเป็น1ไปเลยเนาะ ก็คือโดยปกติเพชรก็จะพยายามคำนวณให้ตีกินเป็น1เท่าของน้ำหนักตัวนะคะ หมดไป1แล้วนะคะทุกคน อ่ะต่ออะไรคะ
สองพัน
เดี๋ยวหนูไปเอาให้